สวัสดีครับวิวภาพชาแนลมาอีกแล้ววันนี้ก็มา กับวันที่ 7ครับ กันยายน 2565ครับผมวันนี้ มาเลี้ยงน้องลิลลี่คือเก่า มาอัปเดตน้องลิลลี่ได้3 เดือนกว่าครับลูกกัปตันพารวยนะครับ นี่ครับอยู่กับแม่ แม่เพิ่มทรัพย์ครับผม แม่เพิ่มทรัพย์แม่เพิ่นเป็นลูกCY096แต่ลูกเป็นน้องลิลลี่ลูกกัปตันพารวยครับผม มาอัปเดตกันมื้อนี้เนาะ อัปเดตให้ แฟน FC เบิ่งว่าการพัฒนาของน้องลิลลี่ไปฮอดไสแล้วนะครับ น้องลิลลี่เป็นลูกพ่อกัปตันเนาะ การพัฒนา ครับ เนื้อหนังกำลังมาครับ ได้3 เดือนกว่าแล้วน้องลิลลี่ อันนี้ก็ไอ้นำโชค แม่เดียวกันกับน้องลิลลี่ เป็นตัว พ่อพันธุ์ ลูกแจ็คพอตร้อยล้านเป็นพี่ชายน้องลิลลี่เด้อตัวนี้เด้อลูกแจ็คพอตร้อยล้าน มาอัปเดตให้เบิ่ง นะครับ น้องลิลลี่ไปก่อนเด้อ ครับ น้องลิลลี่3 เดือนกว่า อันนี้ก็น้องหมูแดงแม่หมูแดงนี่ ทับกัปตันพารวยได้8 เดือนนะครับ8 เดือนแล้ว กำหนดคลอด21 ตุลา น้องหมูแดงทับกัปตันพารวยกันครับ มาลุ้นกันว่าจะได้ตัวเมียหรือตัวผู้นะครับ เป็น แม่เพิ่นเป็นลูกแดงเทวดาครับ โล้นตะบัดเกิดโล้นธรรมชาติตอนนี้เป็นโล้นธรรมชาติเด้อครับ น้องหมูแดง น้องหมูแดงครับผม8 เดือนครับ8 เดือน กำหนดคลอด21 ตุลาครับ กัปตันพารวยคือกันครับ มาอัปเดต ให้เบิ่งกันนะครับอันนี้ แพงโกลาครับ ตัดแล้วก็ถิ่มออกมาให้เพิ่นกินเลยอยู่ข้างป่าหญ้าเลยครับผม ปลูกหญ้า3 ไร่ครับ งัว8-9 ตัวนี่3 ไร่ เหลือกินครับเหลือจนได้ขายครับ หญ้าแพงโกลา หญ้าแพงโกลา เบิ่งกันว่าต้น หน้าของเพิ่นน้องลิลลี่ ครับ เป็นจั่งใดครับ น้องลิลลี่เป็นจั่งใดน้อ 3 เดือนกว่าแล้ว เนื้อหนังย่นๆ ถ่ายใหญ่ๆ นี่ล่ะ ลูกกัปตันพารวย ครับ อยู่ไฮ่อยู่นาเนี่ยครับ อยู่ไฮ่อยู่นาอยู่ นำงัวนำวัวนำวัว ครับ น้องลิลลี่นะครับ ลูกพ่อกัปตันนะครับ ครับ มื้อนี้ก็สิมาอัปเดตส่ำนี้เนาะครับ เพราะว่าอากาศมันครึ้มครับ มันมีแดดเลย มันก็เลยอาจสิบ่แจ้งปานใดนะครับ ขอโทษครับ อาจสิบ่แจ้งปานใด อาจสิมืดจักหน่อย มาอัปเดตน้องลิลลี่เบิ่งเนาะครับ มื้อนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดติดตามช่องวิญญูฟรามย์ชแนลเด้อครับ เป็นช่องน้องใหม่ครับ สิอัปเดตน้องลิลลี่ให้เบิ่งเรื่อยๆ ครับ ถ้าแม่หมูแดงออกมา ผลงานของกัปตันคือกันสิเป็นจั่งใด สองแม่นี่นะครับ ตัวนั้นลูกแดงเทวดาครับ ตัวนี้ลูกซีวาย แต่ว่าทับพ่อกัปตันคือกัน มันจะเป็นไดออกมานะครับ รอเบิ่งผลงานด้วยครับเลย สุดท้ายนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยครับเด้อ